นางไม้ วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้หรือที่เรียกกันว่านางไม้นั้นเป็นชื่อที่หลายๆคนคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นางไม้มักปรากฏอยู่ในรูปแบบต่างๆเช่นรุกขเทวาพระไสยหรือนางตะเคียนเป็นต้น ว่ากันว่าถ้าใครตัดต้นไม้นั้นนางไม้ก็จะไม่มีที่อยู่ เหล่านางไม้จึงต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ ทำให้คนไม่กล้าตัดต้นไม้เช่น ทำให้คนที่ตัดต้นไม้ล้มเจ็บ เป็นไข้ คุ้มคลั่งเป็นบ้า หรือที่รุนแรงที่สุดก็คือถึงขั้นเสียชีวิตตายตกกันไป เรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นที่แถวๆน้ำตกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ในเชียงรายตอนนั้นป่าไม้ยังเยอะอยู่พอสมควร รวมไปถึงสัตว์ป่าด้วย ตอนนั้นผู้เล่าขอให้นามสมมติว่าคุณชัย ตอนนั้นคุณชัยเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ซึ่งคุณชัยกับเพื่อนในเวลานั้นไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้เลยเพราะว่าทุกคนยังไม่เคยเจอ แล้วก็โดยส่วนตัวคุณชัยนั้นเป็นคนใจร้อนรวมทั้งใจกล้าบ้าบิ่นเลยไม่กลัว เรื่องนั้นมีอยู่ว่า เพื่อนคุณชัยคนหนึ่งมีสวนอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกพอดีเป็นสวนกาแฟและสวนสตรอเบอรี่ ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็ได้ชวนคุณชัยกับแก๊งเพื่อนๆไปนอนที่สวนของเขากัน ช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่ ซึ่งคุณชัยแล้วก็เพื่อนๆจะเป็นกลุ่มที่เล่นบาสเกตบอลกันก็เลยตัวสูงอยู่พอสมควร โดยตอนนั้นคุณชัยก็สูงราวๆ170 เซนติเมตรได้ พอไปถึงที่สวนเพื่อนทุกคนก็จัดการกางเต็นท์เตรียมกองไฟเตรียมที่นั่งกัน กว่าจะเสร็จก็เย็น แล้วก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำ พอค่ำๆพวกคุณชัยก็เอาหมูกระทะมาทำกินกันเพราะว่าพ่อของเพื่อนนั้นเตรียมมาให้ ทุกคนก็กินกันอย่างเต็มที่ จนเวลาประมาณ 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่ม เพื่อนคุณชัยก็เอ่ยขึ้นมาว่า มีต้นน้ำอยู่ใกล้ๆอยากไปดูไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป ต้องเดินขึ้นเขาไปประมาณ 6-7 กิโล คุณชัยซึ่งเป็นเด็กใจร้อนและออกจะบ้าบิ่น ก็เลยบอกว่า แล้วทำไมไม่ขึ้นไปตอนนี้เลยล่ะ เสียเวลากางเต็นท์มาทั้งวัน เลยยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย จะมานอนเฉยๆเองเหรอ เพื่อนคุณชัยก็เลยบอกว่า ก็จริงนะ ตัวของเขาเองก็ยังไม่เคยเดินป่าตอนกลางคืนเลย ดูน่าสนุกดีเหมือนกัน ซึ่งจะว่าไปแล้วเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่ เพราะว่าเดินป่ากลางคืนนั้นหลงง่าย แล้วนี่ต้องขึ้นเขาไปอีกอันตรายมาก แล้วก็ไม่มีใครที่ชำนาญการเดินป่ากันเลยสักคน พ่อของเพื่อนคุณชัยก็บอกว่าอย่าไปเลยลูกอันตรายดึกมากแล้ว แต่พวกคุณชัยนั้นด้วยความเป็นเด็กคึกคะนองก็เลยนัดกันว่า เดี๋ยวรอให้พ่อของเพื่อนหลับก่อนแล้วค่อยไปกัน พอถึงเวลานัด ทุกคนก็มาเจอกันที่จุดนัดพบ ตอนนั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนเห็นจะได้ คุณชัยกับเพื่อนๆนั้นมีกัน5 คน มีไฟฉาย2 กระบอกและมีดฟันไม้อีก1 เล่ม แล้วทุกคนก็ออกเดินทางกัน การขึ้นเขาเที่ยวนี้คุณชัยเป็นคนเดินนำหน้าเพราะว่าตัวใหญ่และใจกล้าที่สุด เพื่อนเจ้าของสวนก็ถือไฟฉายตามหลังคอยส่องทางและบอกทาง ตัวคุณชัยถือมีดฟันใบไม้ ส่วนอีก3 คนด้านหลังนั้นใช้ไฟฉายร่วมกัน ซึ่งทางที่พวกคุณชัยเดินไปนั้นเป็นที่ราบสลับที่ชันโดยเพื่อนคุณชัยบอกว่ามันจะเป็นทางสลับไปสลับมาอย่างนี้จนกว่าจะถึงต้นน้ำ พอพวกคุณชัยเดินเข้าไปลึกเข้า ตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าก็เริ่มเหนื่อยเพราะเดินขึ้นเขานั้นต้องใช้แรงมากกว่าปกติ เลยแวะพักกินน้ำกินท่ากันตรงบริเวณที่เป็นที่ราบ ระหว่างที่ทุกคนนั่งพักกันอยู่นั้นเพื่อนคุณชัยคนหนึ่งก็เกิดปวดฉี่ คุณชัยก็เลยอาสาเดินไปส่ง ทีนี้ไฟฉายก็มีแค่2 กระบอก ก็เลยเอากระบอกหนึ่งไว้กับเพื่อนๆที่นั่งรอ ส่วนอีกกระบอกคุณชัยเดินถือไปกับเพื่อนที่จะไปฉี่ พอไปถึงจุดที่น่าจะทำธุระได้คุณชัยก็ต้องให้ไฟฉายเพื่อนไปเพื่อให้เดินเลี่ยงไปหาเหลี่ยมทำธุระ แล้วคุณชัยก็บอกเพื่อนว่า จะรออยู่ตรงนี้นะ แต่ระหว่างที่เพื่อนคุณชัยกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ ด้วยความอยู่ไม่สุขคุณชัยก็เลยเดินสำรวจป่าไปเรื่อยเปื่อยเพื่อฆ่าเวลารอเพื่อน ตอนนั้นมันก็ทั้งมืด ทั้งยังต้องระวังทางลาดชันอีกคุณชัยก็เลยก้มดูที่เท้าตลอดเวลาที่เดินเพราะว่ากลัวจะตกทางชัน แต่พอเดินเดินไป คุณชัยก็เริ่มแปลกใจ ว่าทำไมแถวนี้มันถึงได้เงียบมากแม้แต่เสียงนกเสียงสัตว์ก็ไม่ได้ยิน เงียบจนคุณชัยแทบได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ตอนแรกคุณชัยก็ยังไม่ทันคิดอะไร จนมาเจอกับอะไรบางอย่าง ป่าที่ไม่ค่อยมีคนเดินปกติแล้วก็ควรจะต้องมีหญ้ามีไม้ขึ้นเต็มไปหมด แต่คราวนี้เนื่องจากคุณชัยมองดูที่เท้าตัวเองตลอดเวลาที่เดินเพราะกลัวว่าจะตกเขา ก็เลยสังเกตเห็นที่พื้น มันคล้ายๆเส้นแบ่งเขตอะไรสักอย่าง คือถ้าผ่านเส้นนี้ไปแล้วจากหญ้ารกๆกับกิ่งก้านต้นไม้ที่พันกัน ก็จะกลายเป็นแค่ดินสีน้ำตาลน้ำตาลโล่งๆไม่มีหญ้าไม่มีกิ่งก้านต้นไม้ใดๆบรรยากาศตอนนั้นทั้งเงียบและหนาวมากเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่อากาศทางภาคเหนือก็จะหนาวเป็นพิเศษ พอคุณชัยเห็นพื้นดินโล่งๆก็เกิดสงสัยว่ามันอะไรยังไง เลยเงยหน้าขึ้นมาก็เจอกับต้นตะเคียนต้นใหญ่มากขนาดประมาณ10 คนโอบได้ มีผ้าเจ็ดสีเก่าๆเครอะๆพันอยู่ ซึ่งบริเวณรอบๆต้นตะเคียนนั้นไม่มีหญ้าขึ้นเลย มีแต่ดินสีน้ำตาลน้ำตาลเท่านั้น คุณชัยก็แปลกใจ แต่ก็พยายามนึกหาเหตุผลว่ามันอาจจะเป็นเพราะรากต้นตะเคียนนั้นแน่นมากพืชอื่นๆเลยขึ้นไม่ได้หรือเปล่า คุณชัยลองเพ่งมองดู ก็เห็นว่าตรงหน้าของต้นตะเคียนนั้นมีศาลเพียงตาตั้งอยู่ คุณชัยตอนนั้นเป็นคนไม่กลัวผี เลยเดินเข้าไปดู แล้วก็พบว่า ความสูงของศาลเพียงตานั้นสูงประมาณต่ำกว่าจมูกคุณชัยนิดเดียว ซึ่งหมายความว่าศาลนี้น่าจะสูงประมาณ 160-165 เซนติเมตรได้ถ้าเทียบกับคุณชัยซึ่งสูง 170 เซนติเมตร คุณชัยก็เลยยกมือไหว้แล้วเดินออกมา ความรู้สึกของคุณชัยตอนนั้นถึงไม่เชื่อเรื่องผีแต่ก็หวั่นๆใจอยู่เพราะว่าก็ดูหนังผีฟังเรื่องผีมาเยอะพอสมควร ก็เลยพยายามก้าวขาเดินออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด พอมาถึงเขตที่เป็นหญ้ารกๆก็มีลมพัดตึงเข้าที่หน้าคุณชัย ตอนนั้นคุณชัยขนลุกไปทั้งตัวเพราะอากาศก็หนาวแถมใจก็หวั่นๆพอลมพัดผ่านไป คุณชัยก็ได้ยินเสียงมาจากทางด้านหลัง เป็นเสียงคล้ายๆคนตีฉิ่งครั้งหนึ่ง คุณชัยก็เอะใจสงสัยว่าเสียงอะไรเลยหันกลับไปมอง ใจก็คิดว่ามีอะไรหล่นมาจากศาลเพียงตาหรือเปล่า ตอนนั้นคุณชัยสามารถเห็นได้ค่อนข้างชัดเนื่องจากแสงจันทร์สาดลงมาพอดีแล้วบริเวณรอบๆต้นตะเคียนนั้นไม่มีต้นไม้ต้นอื่นขึ้นเลย พอหันกลับไป ภาพที่คุณชัยเห็นตอนนั้นก็คือ คุณชัยเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวสลวยสยายมาถึงบริเวณสะโพกใส่ชุดไทย สบายสีเขียวเข้มเหมือนใบไม้ ยืนอยู่ข้างศาลเพียงตา แต่ที่ทำให้คุณชัยต้องตะลึงยิ่งกว่าเดิม ก็คือ ตัวของผู้หญิงคนนั้นนั้นสูงมากเพราะเธอคนนั้นยืนเอามือแนบกับลำตัว แล้วศาลเพียงตาที่สูงราวๆ160 เซนติเมตรนั้นอยู่เพียงแค่ระดับมือของเธอเท่านั้น แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มองคุณชัย เธอยืนหันหน้าไปทางด้านขวาของตัวเอง ตอนนั้นคุณชัยตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก แล้วคุณชัยก็ได้ยินเสียงฉิ่งดังมาอีกรอบ แต่เป็นจังหวะลงเสียงฉับ พอจบจังหวะฉับ ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาทางคุณชัย สายตาก็สบกัน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็แวบหายเข้าไปในต้นตะเคียน คุณชัยจำได้แม่นเลยว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาสวยมากๆสวยแบบไทยๆจากนั้นพอคุณชัยเริ่มตั้งสติได้ก็พยายามรีบเดินกลับมาหาเพื่อน แต่เดินไปได้ไม่ไกลก็เจอกลุ่มเพื่อนๆเดินส่องไฟฉายมา ซึ่งเพื่อนที่ไปทำธุระก็กลับมารวมอยู่กับเพื่อนๆคนอื่นๆแล้ว พอกลุ่มเพื่อนส่องไฟมาเจอคุณชัย ทุกคนก็รีบวิ่งเข้ามาหา เพื่อนที่เป็นเจ้าบ้านก็ถามคุณชัยว่า หายไปไหนมาตั้ง2 ชั่วโมง เพื่อนๆเดินหากันจนจะตี 3นึกว่าถูกเสือฆ่าไปกินเข้าแล้ว คุณชัยก็ไม่พูดไม่จา เดินลงจากเขากลับที่พักเลยไม่ไปต้นน้ำแล้ว ซึ่งคุณชัยบอกว่าช่วงที่คุณชัยเดินไปส่งเพื่อนทำธุระจนไปเจอต้นตะเคียน กระทั่งมาเจอกับเพื่อนๆยังไงก็ไม่เกิน30 นาทีแน่ๆแต่แปลก ที่เพื่อนบอกว่าคุณชัยหายไปตั้ง2 ชั่วโมง พอรุ่งเช้าคุณยายของคุณชัยก็มาที่สวนของเพื่อน เพราะว่าคุณยายของคุณชัยนั้นสนิทกันกับทางคุณแม่ของเพื่อนเจ้าของสวน คุณชัยก็เลยไปคุยกับคุณยาย เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้คุณยายฟัง คุณยายก็บอกว่า นางตะเคียนนั้นจะออกมากวาดลานบ้านของตัวเอง ก็เลยทำให้ไม่มีหญ้าขึ้น แล้วที่คุณชัยไปเห็นมา เขาไม่ได้มาร้ายแต่แค่มาเตือนว่าอย่าเข้าไปในพื้นที่ของบ้านเขา เราเป็นคนยังไม่ชอบให้ใครบุกรุกเข้ามาในบ้านเลย แล้วคุณยายก็เล่าต่อว่า นางไม้ประจำต้นไม้ใหญ่ๆนั้นว่ากันว่า มักจะดุร้ายกว่านางไม้หลายๆประเภท เพราะเป็นต้นไม้ใหญ่มีอายุหลายสิบหรือนับร้อยปี แผ่กิ่งก้านสาขาลำต้นสูงใหญ่ ให้ความรู้สึกที่น่าเกรงกลัวยิ่งนักในยามค่ำคืน ซึ่งคนโบราณเชื่อว่า ต้นตะเคียนนั้น มีนางไม้สิงอยู่ ยิ่งถ้ามียางไม้ไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา ยิ่งถือว่านางตะเคียนจะยิ่งเหียนหรือมีฤทธิ์แรงมาก คุณชัยไม่ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณชัยได้ไปที่ต้นน้ำหรือไม่ หรือได้กลับไปที่ต้นตะเคียนต้นนั้นอีกบ้างหรือเปล่า แต่เชื่อว่า เหตุการณ์ที่คุณชัยได้เจอมาในคืนนั้น น่าจะฝังอยู่ในใจของคุณชัย อย่างไม่มีวันลืม หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ